ด่วนกานต์ประสบอุบัติเหตุก่อนไปขึ้นศาล เสกรีบหามส่งโรงพยาบาล ยังคงมีความเคลื่อนไหวถึงลูกๆอย่างต่อเนื่องสำหรับกานต์วิภากรหลังจากมีประเด็นดราม่ากับลูกๆและแฟนสาวของลูกที่ตอนนี้รอคอยลูกเสือกวางกลับมาหาได้มารับของขวัญปีใหม่ที่ตนนั้นซื้อไว้ให้แต่วันนี้เราจะพามาดูเรื่องราวสุดช็อกของสาวกานต์ประสบอุบัติเหตุหามส่งโรงพยาบาลด่วนโดยทางด้านเอมมี่อมรวรรณได้โพสต์ภาพและข้อความบอกว่าเราจะอยู่ดูแลกันไปเนาะพี่กานต์หกล้มก่อนขึ้นรถตู้เดินทางไปศาลตอนนี้ส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วส่วนพี่เสกแยกไปศาลตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เอมมี่ขอไปดูแลพี่ก่อนพี่เก๋ก็ยังไม่ได้กินข้าวพี่กานต์แฮชแท็กไหล่หลุดตอนนี้เข้าเฝือกอยู่ค่ะเราทำตามสัญญาสัญญากันแล้วว่าจะไม่ทิ้งกันดูแลกันไปเนาะต่อมาบอกว่ากลับบ้านเนาะดูแลกันไปแฮชแท็กไหล่หลุดแฮชแท็กเอ็นขาดต้องเข้าเฝือกสองอาทิตย์เรากลับไปให้หมอดูอาการจะลุกเดี๋ยวเราค่อยประคองกันเอาเนาะเดี๋ยวผลัดเปลี่ยนเวรกันแฮชแท็กกำลังใจสำคัญก็คงจะไม่ใช่ใครแหละคุณพี่เสกก็อยู่ข้างๆตลอดเวลากลับบ้านกินยานอนพักผ่อนไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องคิดอะไรอย่าดื้อทางเราก็ขอเป็นกำลังใจให้หายป่วยกลับมาแข็งแรงไวๆนะคะ